เดี๋ยววันนี้เราจะเอายางไปส่งที่ชายแดนกันค่ะ
เดินทางไกลพ่อบอลต้องมัดดีๆนะ เดินทางปลอดภัยนะฮะพ่อบอลถอยยาวเลยฮะ
แล้วพวกเราก็ได้พบเจอกับเรื่องราวน่ารักน่ารักที่นั่นด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกัน
ทำตัวให้เป็นประโยชน์
เรื่องของเรื่องเนี่ยพอพวกเราได้ข่าวว่าทางทหารชายแดนกำลังต้องการยางรถจำนวนมาก แล้วที่บ้านเรามีเยอะพอดี งานนี้ก็เลยต้องขอยิ่งใหญ่กันค่ะ
เอาไปให้พี่ๆทหารไหม
แม่รีบเอาขึ้นรถไปเลย
<laughs> ขับรถไปเลยใช่ไหม ยกขึ้นรถไปเลย
ฮะรีบๆเลย
นะ
แม่ต๊อบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนอะพอเช้าวันต่อมาก็เลยรีบเอายางขึ้นรถไปเลยค่ะ พอพวกเราขนยางขึ้นรถเสร็จเนี่ย เจ้ายิ่งใหญ่ก็เดินมาส่งเลย ถึงจะเอายิ่งใหญ่ไปไม่ได้แต่ยิ่งใหญ่ก็ส่งอาซุนมาเป็นกำลังใจแทนนะคะ
ฝากด้วยนะอาจุน
เมื่อทุกอย่างเตรียมครบและพร้อมออกเดินทางเนี่ย ทุกคนดูเจ้ายิ่งใหญ่สิคะ
ถอยเลยฮะพ่อบอลถอยยาวถอยยาวฮะ พ่อบอลเดินทางปลอดภัยนะ เดี๋ยวยิ่งใหญ่เฝ้าฟาร์มให้ฮะ
คือน้องรู้ทุกอย่างเลยอะค่ะ เกิดมาผิดร่างแหละแม่ว่า
วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้จะไปเที่ยวสุรินทร์
ที่ไหน
ปราสาทตาเมือนธม
ไปทำอะไร
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว เอายางไปให้เขา
<laughs> ถึงจะเป็นแบบว่ากำลังส่วนน้อย แต่ก็อยากเอาไปช่วยเขาด้วยใจ
นี่เจ้าขอ งยาง
นะครับ
เจ้าของยางคือตัวนี้นะคะ ขออนุญาตเขาแล้ว เขาควบคุมการขนขึ้นด้วยตัวเองเลย แล้วเขาก็บอกเราว่า
ไป
รีบไปเลย
<laughs>
รีบไปเลย
ไปเดี๋ยวรอสมาชิกอีกหนึ่งท่านเนาะ
ค่ะ รอแม่เติ้ล
โอเค ก็ โอเค เดินทาง เราจะเอาล้อยางไปช่วยพี่ทหาร
ใช่ แต่ว่ารถเรามันเก่า
แต่ว่า
รถเรามันเก่ารถเราแอร์ไม่เย็น
ตอนนี้กำลังเช็คแอร์อยู่
ต้องซ่อมแอร์ก่อน
เขาเรียกว่า ประสบการณ์ระหว่างทาง
ประจำ ประจำค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกไปด้วย จ้าเอโอ้ย
อยู่บ้านคนเดียวไม่ได้
ป่ะ
แล้วพวกเรากับอาซุนก็ออกเดินทางกันจริงๆสักทีค่ะ พอมาถึงก็รีบส่งยางให้พี่ทหารก่อนเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างอบอุ่นนะคะ น้ำใจไทยหลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายมากๆเลยอะพวกเราก็อยู่ดูสถานการณ์ไปสักพัก แล้วอยู่ๆก็มีพี่ทหารคนนึงเดินตรงเข้ามาค่ะ แม่ต๊อบนี่ควักกล้องมาถ่ายแทบไม่ทันเลยทาสแมวมีอยู่ในทุกสายอาชีพจ้าพี่ทหารเขาก็เข้ามาขอเติมแมวนะคะ สูบกลิ่นแมวเด็กซะฟอดใหญ่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ทำตัวให้เป็นประโยชน์
พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนที่อยู่ชายแดนนะคะ ถ่ายภาพไว้ไม่เยอะอ่ะ เพราะว่าชอบเก็บไว้เป็นความทรงจำ ก็เลยได้แต่วาดรูปมาส่งกำลังใจค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ยิ่งใหญ่เป็นควายไถ่ชีวิตในความดูแลของแม่ต๊อบครับผม แล้วที่นี่ก็ยังมีพี่ๆวัวไถ่ชีวิตอีก 50 กว่าชีวิตด้วยฮะ แค่ช่วยกันดูคลิปยิ่งใหญ่ แม่ต๊อบก็จะได้มีรายได้มาเลี้ยงพี่ๆวัวครับผม ฝากกดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะฮะ
โอ้ยแม่ต๊อบเสียงจะแหบค่ะ นับวันยิ่งใหญ่ยิ่งพูดเก่งขึ้นทุกวัน ยังไงพวกเราก็ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางที่ชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะคะ ภารกิจนี้แม่ต๊อบตั้งใจมากจริงๆค่ะ ที่จะดูแลพี่ๆวัวทั้งหมด ให้กินอิ่มนอนอุ่น ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ หรือหากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ ก็สามารถสมัครโปรแกรมสมาชิกเดือนละ 69 บาท เป็นค่าอาหารอิ่ม 1 วันของสัตว์ 1 ตัวได้เลยนะคะ แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักมาให้ชมกันเป็นการตอบแทนค่ะ
หรืออุดหนุนสินค้าของพวกเราได้เลยนะครับผม